ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World ดินแดนที่พลังมาบรรจบกับความหลงใหลวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่สิ่งที่น่าตื่นเต้นอย่างแท้จริง Isuzu Faster เค บี ห้าสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก นี่ ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาธรรมดาแต่เป็นเครื่องจักรที่สร้างขึ้น เพื่อผู้ที่หลงใหลในการขับขี่ผู้ที่ปรารถนา และกำลังความน่าเชื่อถือ และสไตล์ที่ดุดันทั้งหมดนี้รวมอยู่ในแพ็กเกจที่โดดเด่น เมื่อมอง เค บี ห้าสิบเจ็ด ครั้งแรกคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่า Isuzu ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของรุ่นมาไกลแล้ว รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ดูแข็งแกร่งเฉียบคมและมั่นใจยิ่งกว่ารุ่นใดๆที่ผ่านมาด้านหน้าดูดุดันกระจังหน้ากว้าง พร้อมตราสัญลักษณ์ Isuzu โครเมียมใหม่ ขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดโฉบเฉี่ยวตัดกับความมืดมิดดุจใบมีดคู่ทุกส่วนโค้งทุกสัดส่วนของตัวถังได้รับการออกแบบใหม่เพื่อหลักอากาศพลศาสตร์และความโดดเด่น ไม่เพียงแต่ดูแข็งแกร่ง แต่ยังให้ความรู้สึกที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ ใต้ฝากระโปรง เค บี ห้าสิบเจ็ด ใหม่ ทรงพลังด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้แรงบิดมหาศาลและอัตราเร่งที่ราบรื่นเครื่องยนต์นี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับแต่งใหม่ ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลราวกับมอเตอร์ไฟฟ้าไม่ว่าคุณจะบรรทุกของหนักขับขี่บนทางหลวง หรือลุยเส้นทางออฟโรดที่ยากลำบาก เค บี ห้าสิบเจ็ด ก็ตอบสนองราวกับอ่านใจคุณไม่ใช่แค่ เร็วแต่มันยังทนทาน ภายใน Isuzu ได้เปลี่ยนห้องโดยสารให้กลายเป็นสวรรค์ของผู้ขับขี่ด้วยเบาะหนังระดับพรีเมียมหน้าจอสัมผัสแบบลอยตัวขนาดใหญ่ ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และแผงหน้าปัดดิจิทัล ที่ให้คุณควบคุมข้อมูลสมรรถนะได้อย่างเต็มที่วัสดุที่ใช้ให้ความรู้สึกหรูหรายิ่งขึ้นดีไซน์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น และฉนวนกันเสียงช่วยให้ห้องโดยสารยังคงเงียบ สนิทแม้ในความเร็วสูง ความปลอดภัยก็ถูกมองข้ามเช่นกัน เค บี ห้าสิบเจ็ด อัดแน่นไปด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ทั้งระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาทุกโค้งทุกการเลี้ยวทุกการเปลี่ยนเลนล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณ และสิ่งที่ดีที่สุด เค บี ห้าสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่เรื่องงาน หรือการผจญภัย แต่มันคือเรื่องของอิสรภาพมันคือการสำรวจเส้นทางใหม่ ก้าวข้ามขีดจำกัด และเชื่อมั่นในเครื่องจักรที่รังสรรค์ขึ้น เพื่อทุกความท้าทาย ดังนั้นหากคุณกำลังรอคอยรถกระบะที่ผสานความแข็งแกร่ง เข้ากับความทันสมัยการรอคอยของคุณสิ้นสุดลงแล้ว Isuzu Faster เค บี ห้าสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก สร้างมาเพื่อลุยภูเขาสร้างมาเพื่อขับเคลื่อนคุณ